สวัสดีครับทุกคน ใน อี พี นี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต อี พี นี้จะพาทุกคนมาชมกิจกรรมที่ Banana Beach ในแบบของคนที่อยู่บ้านไม่เป็น
ตันแล้วอ่ะมันยังไม่แน่นเลยอ่ะ
พร้อมแล้วไปลุยกันครับ
เหนื่อยร้อน
ครั้งนี้พี่แยมนำเราเที่ยวต่อ
ชื่อท่าเรืออะไรนะพี่
ท่าเรือฉลอง
เดินทางต่อครับ และเราก็มาถึงบริเวณนี้คือท่าเรืออ่าวฉลอง ตั๋วคนละ ห้าร้อย บาท ได้เวลาขึ้นเรือแล้วครับ
กัปตันของเราชื่อกัปตันพี่พีทค่ะ
นั่งมาไม่นานก็ถึงเกาะเฮ เกาะที่เรียกว่า Banana Beach ภายในเกาะนี้มีพ็อปถ่ายรูปมากมาย ถ้าได้มาแล้วคุณจะติดใจ แต่ถ้าผมได้มาแล้ว ทริปชิลๆมันไม่มีอยู่จริงครับ อี พี นี้จะพามาดูว่าที่แห่งนี้สนุกแค่ไหน
หน้าบีชครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นพาราเซล พาเด็กมาแกงครับ
ต้องลงทะเบียนก่อนเล่นนะครับ
ไม่เปียกนะไม่เปียกนะโอเคไม่เปียกอยู่กับตันปุ่มอ้าวงงนะ
ล่าสุด ถึงไหน
หัว ลากเลย
ไม่เอาเข้าตาไม่เอาเข้าตา
ทำใจเสร็จเตรียมออกทะเลครับผม วันนี้พานางลุยกิจกรรมแบบตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับ ไม่รอช้าใส่อุปกรณ์ทันที
พี่หนูยังไม่เป็นไร หนูยังมีอนาคตอีกนะ
<laughs> ไป ไปแล้ว ไปแล้ว
อยากให้คุณได้มาลองสักครั้ง ผมเล่นมาสามที่แล้ว แต่ละที่มันก็แตกต่างกันไป สั่งได้นะครับว่าจะมิดหัวไหม
อืม
แต่ผมลืมเอาชุดมาเปลี่ยนเลยขอเอาแค่นี้ก่อน
ไปไปไป
บนเกาะเฮมีดีเจมันๆทั้งวัน ลงทะเบียนต่อครับ
เอาไปทางนี้ไปทางนี้ ตัดตัด ยังพายได้
เริ่มงอแงแล้วครับ วันที่สอง
ไม่เอาไงแน่ดูขาดิโห
อ้าวทำไมขาเป็นสีเนี่ย
ดูดิ สองสีแล้วเนี่ย
<laughs> ทูโทน ทูโทน
ตันแล้วอ่ะมันยังไม่แน่นเลยอ่ะ
<laughs> ปุดไปนู่นเลยนะ
พี่ รอดปะเนี่ย
<laughs> บอกให้กินเยอะ
อันนี้เหินขึ้นมาไม่เอานะ
การเดินทางทำให้เราได้เรียนรู้ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ที่นี่ Banana Beach มีดีกว่าที่คุณคิดครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อี พี ต่อไปจะไปนั่งเรือยอชต์พิชิตเกาะไข่ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ